Power Wash Tycoon มันคือเกมทำความสะอาดเหรอ คืออะไรอ่ะ เกมสร้างบ้านเหรอเนี่ย อ๋อ ให้กูทำความสะอาด ไอ้เหี้ย เกมทำความสะอาดพื้น ไอ้ตัดไปเติมน้ำ อ๋อ โอ้โหไอ้เหี้ยเกมทำความสะอาดใน Roblox ว่ะ เฮ้ย ไม่มีใครเล่นเลยนะในห้องเนี้ย หรือว่ามีวะ แต่เราไม่เห็นคนหรอ โอเค เรียบร้อย อะไรอ่ะ เราต้องไปตรงนี้เหรอ กด โอเค ไป พื้นเหรอ โอ้โห เหี้ย คือถ้าใครแม่งไม่ชอบทำความสะอาดบ้านเนี่ยกูว่าเกมนี้แม่งไม่ตอบโจทย์ว่ะ เรามาดูกันว่า ระหว่างกระเบื้องสะอาดกับกูเบื่อเกมนี้เนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนกันนะครับ อ๋อ จริงๆเราไม่ต้องเดินก็ได้นี่หว่าเหี้ยดูดิ ยืนอยู่นี้ก็ฉีด อ๋อ จะเสียเวลาเดินทำไมวะทำไมมึงโง่อย่างนี้วะเนี่ย หาไม้ตาย เหี้ยปานวารี มังกรขัดขี้ไคล โอเค เรียบร้อย สะอาด เยี่ยมออง ขอให้มึงมีบ้านแค่ชั้นเดียวเหอะนะครับ อย่ามีสองชั้นเลย เหี้ยบ้านคนหรือบ้านยักษ์วะเนี่ยมันดูสูงจังเลยวะ กูอยากรู้มันได้คะแนนรีวิวเยอะได้ไงวะเนี่ย มันเพลินเหรอวะ มันมีคนเพลินกับเกมนี้เดี๋ยวนี้ อ๋อ เราไม่จำเป็นต้องไปฉีดตรงซอกมากครับ ตรงซอกไม่มีเหี้ยหรอกนะครับนะ มันสนุกตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยากรู้จริงๆเลย ไม่ใช่สนุกตรงไหนหรอก มันสนุกตอนไหนดีกว่า หรือว่ามันสนุกที่เราได้ทำความสะอาดสิ่งสกปรกวะ ดูเหมือนเจ้าของบ้านเขาจะเริ่มรู้แล้วว่า ไอคนนี้มันเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ มันเริ่มทำความงานทุยแล้วนะครับ เพราะงั้นเราต้องเก็บงานหน่อย เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะไม่จ้างเราอีกนะครับ เชีย หนึ่งเค โอเค อัปเกรดหน่อยละกัน Teleport Money Boost คืออะไรอะลองกดดิ เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย นี่มันใครอะ อ่าสัตว์เปิดศึกเหรอ เดินไปดูดิ คืออะไรวะ อ้าว คืออะไรวะนะ โอเค มันคือเกมมินิเกมครับ หลังจากที่เราน่าเบื่อการล้างน้ำล้างบ้านมาตั้งนานนะครับ อ๋อ บางทีเราอาจจะได้ตังค์เพิ่มก็ได้ถ้าเรามาที่นี่เนี่ย เราผ่านด่านอะไรอย่างงี้นะ ไม่แน่ครับ ไม่แน่ ไป โอ้โห เรื่องผ่านด่านเนี่ยก็ชอบ ชอบจริงๆ คนคนนี้ โอ้โห easy ว่ะ easy สมชื่อเลยดูดิ มันบอกว่า easy ว่ะ ได้ตังค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ แล้วเข้าไปดีไหมไม่ได้แล้วนะครับนะ อ๋อ มันเป็นเหมือนมินิเกม อ๋อ มีหลายด่านนี่มาเฮียต้องการตังค์ไปสร้างบ้านมันอยู่ดีเลย แสดงว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่บ้านใครครับ มันคือบ้านกูครับคุณผู้ชม ดื้อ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  อย่าตกนะ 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 เฮ้ยเด้อเด้อ มันหาสำหรับเด็กอะผมบอกให้ แต่มันจะกลายเป็น easy สำหรับผมไงเออ เด้ ตื้อ easy จัดเลยว่ะ ดูเด้โอ้โหกราฟบอกกัน ถ้ามี อ่ะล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 ะเกือบตกเกือบตก แม่งกะลำบากว่ะ โอ้โห ผมไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ อะ ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเสียเวลาว่ะบ้านกูสกปรกอยู่นะครับไม่น่าเสียตังค์ไปซื้อที่ teleport เลยว่ะ ซื้อเสาบ้านก่อนแล้วกันครับ มันเหมือนเป็นบังคับให้เราซื้อเสาบ้านนะไม่งั้นเราอะทำความสะอาดต่อไม่ได้ครับอ่าเห็นไหม มันก็มี window มาแล้ว เรียบร้อย ลองทำความสะอาดหน้าต่างโอ้หน้าต่างสกปรกเกินตอนนี้ผมก็ยังหาความสนุกจากเกมนี้ไม่ได้สักทีนะครับว่า เอ๊ะมันจะสนุกตอนไหนนะกับการที่เราแค่ต้องเลื่อนเมาส์ขัดคราบสกปรกออกจากบ้านเราเนี่ยนะครับนะ เอาอะไรอีกบันได อย่าบอกนะ กูคิดว่าแล้วว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆแม่งมีชั้นสองไอ้เหี้ย จริงๆผมชอบอยู่แบบสกปรกสกปรกนะเอาจริงถ้านี่มันคือบ้านผมเนี่ย ผมชอบอยู่แบบสกปรกสกปรกอะ ไม่รู้ว่าเกมมันให้เราอยู่ได้หรือเปล่านะแบบสกปรกสกปรกเนี่ย แต่ถ้าเรามีตังค์บางทีมันอาจจะไม่ต้องทำความสะอาดเลยก็ได้นะเว้ยเข้าใจปะ จริงๆมันมีเล่นกับเพื่อนด้วยนะใช่ไหม ผมเห็น co-op เขียนอยู่นะครับ แต่กูไม่มีเพื่อนเฮ้ยเราอัปเกรดแทงน้ำได้ปะวะ เฮ้ยเราอัปเกรดแทงได้ว่ะเฮ้ยกูกูเบิกตังค์ก่อนมีสามพันแล้วนะครับ เฮ้ยเอ้า โอ้นึกว่าเบิกตังค์ไม่ได้นะครับ อัปเกรดแทงน้ำก่อนไม่ไหวว่ะ แม่งเดินไปเดินมาแบบคือแบบมันไม่ทันใจเลยอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมาเล่นเกมนี้เนี่ยมันน่าเบื่อหรือเปล่าเนี่ยฮะเออเกมมีเป็นร้อยเป็นพันนะกูก็จะบอกเลยว่าไอ้เหี้ยกูกูไม่รู้ กูรู้กูจะกดมาเล่นไหมว่ามันมีเกมอย่างเงี้ยเนี่ย เออไหนๆเข้ามาแล้วแล้วก็อุดหนุนเขาหน่อยครับถูกไหม ลองเล่นก็ไม่เสียหายถูกปะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็บอกตามตรงเลยตั้งแต่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ชอบครับ แม่งไม่สนุกไม่เร้าใจอ่ะ แต่ว่าเกมมันก็ไม่ได้ทำให้ผมเบื่อนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความสนุกอะไรมากมายอ่ะ แต่ผมก็ยังไม่รู้สึกเบื่อนะ เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่สักพักหรอกนานเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันน่าเบื่อถึงขนาดแบบอยากเลิกเล่นจังเลยอะไรเงี้ยนะครับนะมันก็เพลินๆได้อยู่นะผมว่านะ โอเคผมว่าบันไดเนี่ยน่าจะประมาณนี้กำลังพอแล้วนะครับนะเพราะเราก็เมื่อกี้เผลอซื้อ โคมไฟมาแล้ว ซื้อให้หมดอะ ซื้อทีเดียวไปเลย แล้วแล้วแบบว่าทำความสะอาดทีเดียวไปเลย เสียเวลา หนังสือหนังสือแม่งก็ฉีดนะครับ อย่ารั่ว ถ้าเป็นของจริงนี่ทำไม่ได้นะคุณผู้ชมผมว่าผมเอาแค่แบบชั้นเดียวก่อนดีกว่านะ แม่งจะนานไปแล้วไอ้สัตว์ กว่าจะได้ตังค์กว่าจะทำความสะอาดนะ ก็คนดูกูหลับอะดูคลิปเนี้ย โอเคครับงั้นสำหรับนี้พอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับแมปทำความสะอาดบ้านครับ นี่กูก็ทนเล่นไปตั้งนานนะครับนะคือ ผมก็ไม่รู้อ่ะก็ผมก็แค่อยากลองเล่นนะครับนั่นคือถ้าใครมี map อะไรแนะนำเนี่ยก็แนะนำผมได้เลยนะ สำหรับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึงจะได้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยครับนะคือไม่ไหวแล้วขี้เกียจนั่งรอตังค์แล้วก็ขี้เกียจทำความสะอาดบ้าน ไม่รู้ว่ามันจะไปสนุกตอนไหนนะครับนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.